ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้บรรยากาศดีๆ พารถครอบครัว SUV 7 ที่นั่งมาให้ ชื่นชมกันอีกหนึ่งคันนะคะ และเป็นเจ้าของได้นะคะ เพียง 999 บาทเท่านั้น นี่เรื่องจริงนะจ๊ะ ออกรถนะคะ จบทุกอย่าง 999 บริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศ เพื่อนๆอยู่จังหวัดอะไรกันบ้างคะ พิมพ์บอกหน่อยเร็วนะคะ คันนี้นะคะเป็น Pajero GT Premium 4WD เครื่องยนต์ 2.4 เบนซินนะคะ ขับ 4 ก็ได้ ขับ 2 ก็ได้นะคะ คุ้มสุดเลยนะ กับราคาพิเศษประหยัดจากป้ายแดงไปหลายแสนเลยค่ะ คันนี้นะคะเป็นรถปี 2018 กับราคาพิเศษเพียง 789,000 บาทนะคะ ผ่อนเพียงหมื่นกว่าบาทเองทุกคนนะคะสำหรับใครนะคะที่ตามหาอยู่นะ Pajero สีขาวตัว GT Premium ดูคลิปนี้ให้จบค่ะนะคะ รถเป็นสีขาวมุกกระจังหน้าตัวพรีเมียมเลยนะคะ มีกล้อง 310 องศามาให้นะคะ เซ็นเซอร์รอบคัน ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ daylight ตัดหมอกมีมาให้ครบชุดค่ะ ซุ้มล้อนะคะเป็นสีดำด้วยนะ คันนี้สวยจัด ล้อเดิมศูนย์ค่ะ ยางคุณภาพดีๆ ปีใหม่นะคะ จัดไว้ให้แล้วนะคะ ยางดันลอปค่ะ กระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ พร้อมไฟเลี้ยวที่ปลายกระจกนะคะ กันสาดมือจับมีมาให้ครบค่ะ มาดูกันที่มุมด้านหลังเลยดีกว่าค่ะ นี่สวยมากๆนะคะ เป็นรถครอบครัวขายดีเพื่อนๆลองดูสิคันนี้รุ่นนี้อยู่บนถนนเลยหลายคันมาก ไปไหนก็เจอ จะบอกอย่างนี้แล้วกัน ไปไหนก็เจอนะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นยอดนิยมนะคะ คุ้มสุด ออปชั่นจัดเต็มระบบรักษาความปลอดภัยครบครันเลยนะคะ Pajero Sport นะคะ เป็นตัว 4WD นะคะนี่ ขับ 4 จ้า All Wheel Control นะคะ กล้องด้านหลังเซ็นเซอร์มาให้ด้านหลังด้วยนะ มาเปิดท้ายดูห้องสัมภาระกันเลยดีกว่าค่ะ เปิดท้ายดูห้องสัมภาระกันนะคะ ได้ห้องสัมภาระที่กว้างๆแบบนี้นะเบาะคือพับราบได้นะคะ ที่นั่งแถว 3 ปรับใช้งานแบบ 2 in 1 ได้ค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศภายในโปร่งโล่งสบาย สวยๆเลยนะคะ มีจอตรงกลางมาให้ด้วยนะคะ เล่นแผ่น CD แผ่น DVD ได้หมดเลยนะคะ รถเดิมๆ สวยๆ แบบเดิมๆ เลยจ้า มาขึ้นรถกันดีกว่าค่ะ นี่นะคะ ที่นั่งนะคะของผู้โดยสารภายในนะคะ ก็จะได้ชุดเบาะหนัง ไม่สีดำซะทีเดียวนะเพราะว่ามันดูเป็นสีเทาเข้มอ่ะเพื่อนๆว่าไหม สีเทาเข้มเลยนะคะ ที่พักแขนช่องแอร์นะคะ ตรงกลางได้จอแบบเสียบแผ่น CD DVD ได้ดูการ์ตูนดูหนังได้นะ แบบนี้เดินทางแล้วแบบสบายอ่ะนะคะ อยากเดินทางไปด้วยกันทั้งครอบครัวเลยนะ มาดูกันต่อนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ที่นั่งก็เป็นเบาะชุดเดียวกันลายเดียวกันนะ ปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้ด้วยนะคะ บรรยากาศภายในเป็นยังไงทุกคน สวยไหม โล่งโล่งสบายมากๆนะคะ เป็นอีกหนึ่งคัน น่าใช้ขับดีดี รถปี 2018 ไมล์วิ่งไป 102 669 นะคะ ปุ่ม Push Start อยู่ตรงนี้นะคะ เปิดปิดง่ายๆเลยอ่ะเหยียบเบรกกดปุ่ม Push Start ก่อน นี่นะคะ เป็นตัวขับ 4 จ้า กระจกปรับพับไฟฟ้านะคะ สวยๆเลย พวงมาลัย multifunction Paddle Shift Cruise Control นะคะ รับสายวางสายนะคะ มีให้ครบเลยนะคะ Paddle Shift ด้วยนะ มี map นะคะ นี่นะคะ มีระบบนะคะทุกอย่างนะคะ อยู่ที่จอนะคะ เพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกล้องกัน กล้อง 360 องศานะคะ ดูรถตัวเองได้รอบคัน แล้วก็ถอยได้สะดวกสบายเลยนะคะ แอร์ปรับอิสระซ้ายขวาเลยนะ ใครชอบหนาวหนาวก็ปรับอุณหภูมิลง ใครแบบขี้ ขี้หนาวนะคะ ก็ปรับได้นะคะ แยกซ้ายขวาเลยนะจ๊ะ นี่มี map มาให้ด้วยนะ ระบบนำทาง Navigator ค่ะ และนี่คือโหมดการขับขี่นะคะ 2H 4H นะคะ 4H low นะคะ มีหมดเลยทุกอย่าง ปุ่ม Push Start กุญแจ Smart Keyless นะคะ มีมาให้ด้วยกัน เอาเป็นว่าคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันน่าใช้นะคะ ใครที่สนใจนะคะ ก็รีบเลย book service ติดรถภาษีพรบพลอยต่อให้นะ ออกรถจบเพียง 999 บาทนะคะ ฟรีค่าดำเนินการค่าจัดค่าโอนทุกสิ่งนะคะ ส่งรถให้นะคะถึงบ้านด้วยเพื่อนๆอยู่จังหวัดอะไรบอกกันเร็ว นะคะ ไปส่งให้ฟรีค่ะนะคะ คันนี้ก็เป็น Pajero GT Premium 4WD ปี 18 กับราคาพิเศษเพียง 789,000 บาทนะคะผ่อนเพียงหมื่นกว่าบาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวรายละเอียดพลอยส่งให้ด้านล่างคลิปนะ ติดต่อช่องทางด้านล่างคลิปมาได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ